สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ไพ่บอกว่าราศีกุมภ์ในช่วงเดือนนี้จะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ในสิ่งที่ดีขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลไม่สบายใจอยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องความรัก สำหรับใครที่มีแฟนอยู่นะครับ ในช่วงเดือนนี้ก็ระวังจะคุยกันไม่ถูกหู อาจจะทะเลาะกันได้ง่ายนะครับ อย่างดีหน่อยก็ความคิดเห็นไม่ตรงกัน สำหรับใครที่ยังโสดอยู่ ก็โชคดีไป แต่ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ วิธีแก้ดวงของราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะครับ ดาวศุกร์เป็นเกษตรที่ราศีพฤษภนะครับ ดาวศุกร์เข้าเรือนพันธุ ก็ไปจัดบ้านให้สวยๆนะครับ ถ้าบ้านใครมีดอกไม้ก็ดูแลดอกไม้ดีๆ ให้ออกดอกสวยงามนะครับ ไปขัดห้องน้ำด้วยนะครับ ขัดให้สะอาดเลยแล้วเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ส่วนดาวคู่ครองนะครับ ก็ยังเป็นคู่ศัตรูกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังโดยเฉพาะดาวพุธซึ่งเป็นดาวคำพูด ในเดือนนี้พูดกันก็อาจจะผิดหูกันได้ง่ายนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อฮอนมาอมนะครับ จะได้รู้สึกเย็น เวลาคุยกันก็อาจจะลดอารมณ์ร้อนลงได้บ้าง และที่สำคัญนะครับ ราศีกุมเป็นราศีของราหู เพราะฉะนั้นราศีกุมห้ามผอม ให้มีพุงได้นิดๆนะครับ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรก็ตาม ให้คิดวางแผนช่วงกลางคืน ในที่อากาศเย็นๆนะครับ ก็หวังว่าราศีกุมภ์จะผ่านพ้นเรื่องความรักไปได้ในเดือนนี้นะครับ ขอให้โชคดีครับ ราศีกุม